ต่อไปครับ Asiasat 7 นะครับมาดูกันนะครับ LNB ของ Asiasat 7 อยู่ที่9นาฬิกากับ45นาที นะครับ9นาฬิกา45นาทีไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเอาไขควงชี้ให้ดูก่อนว่า9นาฬิกา45นาทีอยู่ตรงไหน นะครับชี้ให้ดูก่อนดิ นับเวลาตรงนี้9นาฬิกา9โมง10นาที9โมง20นาที9โมง30 9โมง40ตรงนั้น สำหรับ Asiasat 7 นะครับ9โมง45นะครับก็ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับโอเคปรับเลขศูนย์ไปเลยครับ เนี่ยเลขศูนย์ที่ชี้นะครับเนี่ยที่ขีดเอาไว้ นะครับง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็ปรับ ที่9โมงกับอีก45นาทีเอาให้ถูกนะครับ ไม่ต้องไปงงไม่ต้องไปสงสัยนะครับปรับตั้งสูตรเลยนะครับผมคำนวณให้เรียบร้อยนะครับทั่วไทย นะครับโอเคเรียบร้อยครับ ต่อไปครับปรับมุมก้มครับ มุมก้ม Asiasat 7 อยู่ที่17องศาครับ Asiasat 7 อยู่ที่17องศา Asiasat 7อยู่ที่17องศาเนี่ยดูนะครับ17องศา มืดไปแล้วนะครับอากาศประมาณมืด โอเค ประมาณนิดนึง ประมาณนี้ครับได้แล้วครับประมาณนี้17องศา เรียบร้อยครับสมมุติ รอบนี้ ทำแบบผู้ชำนาญการนะครับ รอบนี้ทำแบบผู้ชำนาญการดูบ้างนะครับ กดปุ่ม SAT เลือก Asiasat 7นะครับกดช่องแรกเลยกดโอเค กด F1 อ้าวหันจานควับเลยครับ หันจานไปเลยครับวาบไปเลย เรารู้แล้วนี่ว่ามันอยู่ประมาณไหนเราหันไปเลยครับ หันไปเลย พอใกล้เคียงปั๊บเราก็หยุด อันนี้เราชำนาญแล้วเราก็หันเร็วเลย นะครับหันได้เร็วเลยนะครับ ครับ แล้วก็ดูความแรงสัญญาณครับ ดูมุมก้มอีกทีหนึ่งว่าได้ไหมเช็คมุมก้มก็ได้นะครับเช็คอีกครั้งหนึ่ง17องศา ลองดูนะครับ17องศาได้ไหม ครับ17องศานะครับ สังเกตว่าสัญญาณเริ่มมาแล้ว บางทีมุมก้ม หน้ามุมที่เราวัดเนี่ยอาจจะผิดเราวัดซ้ำได้นะครับ ลองดูนะครับ สายหน้าจาน ครับ สังเกตว่า LNB ไม่ต้องปรับตั้งอะไรนะครับ ปรับเลยไปเลยแล้วก็กลับคืนนะครับ หาตำแหน่งที่สูงสุดนะครับ เอาดูคุณภาพนะด้านขวามือเป็นหลักนะขวามือเป็นหลักนะครับ ครับ69โอเคเช็คก้มเงยอีกทีนึง ว่าก้มเงยได้ไหม68ตัวนี้67อ่อนลงไม่ใช่ละกลับอีกครั้งหนึ่ง65 63อ่อนลงครับ66 67 68ประมาณนี้นะครับ โอเคนะพอเราได้เรียบร้อยปั๊บนะครับ exit ออก ลองดูช่องรายการอื่นๆเลยครับเป็นไงบ้างดูได้ไหม NHK ตรงนี้ได้ไหม นะครับ เป็นไง นะครับได้เรียบร้อยนะครับดูลองเช็คช่องรายการแล้วกันนะครับช่องไหนเป็นช่องไหนนะครับ อาจาซีราอะไรเงี้ยนะครับดูเนี่ยนะครับแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือปรับละเอียดนะครับ เราก็ปรับให้ดูเบื้องต้นว่าปรับจานง่ายแบบนี้นะครับสำหรับ Asiasat เท่านี้ครับสวัสดีครับ